แฟนคลับงัดหลักฐานปัดตกข้อสงสัยเป็นไปไม่ได้ลิซ่าแบล็คพิงค์ติดโควิดจากผับ LA กลายเป็นเรื่องที่แฟนๆต้องส่งกำลังใจให้หนักๆหลังมีรายงานว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ติดเชื้อโควิด -19 และต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment ได้ออกแถลงการยืนยันว่าเป็นความจริง ขณะที่สมาชิกคนอื่นของวงทั้ง 3 คนไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ จีซู และโรเซ่ได้เข้าตรวจหาเชื้อและกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านโลกออนไลน์มีการติดแฮชแท็ก #GetWellSoonLisa ส่งกำลังใจให้ไอดอลคนดังโดยขึ้นเทรนด์นิยมอันดับต้นๆของโลก อย่างไรก็ตามในแฮชแท็กดังกล่าวมีการตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัยถึงที่มาของการติดเชื้อว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าลิซ่าอาจจะได้รับเชื้อมาจากการเดินทางไปทำงานที่สหรัฐอเมริกากับดีเจสเน็กซึ่งปรากฏภาพและคลิปว่ามีการไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งใน LA ด้วย อย่างไรก็ตามชาวเน็ตอีกฝั่งออกโรงชี้แจงว่าข้อสันนิษฐานนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะการเดินทางเข้าเกาหลีมีการตรวจหาเชื้ออย่างเข้มข้น หากติดมาจากที่สหรัฐจริง ไม่น่าจะผ่านเข้าประเทศได้ และดีเจสเน็กที่ไปงานเดียวกันก็ไม่ติดเชื้อ ดังนั้นปัดตกไปได้เลย อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวเป็นแค่การตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ตบางกลุ่ม ซึ่งไม่มีหลักฐานใดๆมายืนยัน โดยเฉพาะจากต้นสังกัด ซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าทางต้นสังกัดจะมีการออกมาชี้แจงอะไรเกี่ยวกับกรณีของลิซ่าเพิ่มเติมอีกหรือไม่